คือคุณแม่เขาก็ ยังวนเวียนอยู่ ก็ยังวนเวียนอยู่รอบๆนั้นว่า เดี๋ยวของหล่นบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างคือทำให้เรากลัวละลายพระคือทำให้เละเทะบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ
ครับ เคยมา มาให้เห็นแบบ <clears throat> เป็นรูปเป็นร่างมีไหมครับ?
จังๆเลย
ก็มีนะก็คือเห็นแบบเป็นเป็น เหมือนใช่เป็นคนแก่คือห้องทำงานโต้อะค่ะ
คนแก่เลยเหรอครับ? ครับ
ก็เห็นเป็นเงาเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นคือแบบว่าพี่ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครอ่ะคุณก๊อตเอา
อืม
ครับ
ตามความเป็นจริงเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเราเราจะกลับบ้านยังไงเราจะทำอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตของพี่อ่ะคือ
เออ
เหมือนโดนขังเลยนะ
มีหน้าที่
เออใช่
น้องซันนะ
คือมีหน้าที่
พี่ก๊อตใช่ครับ
ทรมานมากเลยอะ
มาก
ตื่นมาก็คือไปโรงเรียนตามหลังไปโรงเรียนไปโรงเรียนโต๊ะสั่งก็คือให้ตังไปห้าร้อยเยนเองใส่กระเป๋าแล้วก็ให้อากติกน้ำไปกิน
อืม ให้ไปซื้อลูกอมใช่ไหมครับ? <laughs>
<laughs> แล้วก็มีบัตรบัตรโดยสาร
นี่ขนาดน้ำยังต้องพกไปจากบ้านเลยอะ
รายปีให้
พกกระติกน้ำไปเองด้วย
ใช่พี่มีกระติกน้ำน่ารักอันหนึ่งกระติกน้ำน่ารักอันหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็มีบัตรโดยสารแล้วก็มี
โอ้โฮ
เหรียญห้าร้อยเยนอะ
ครับ
มีแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาคงกลัวเราหนีหรือเปล่าไม่รู้เนาะเขาก็คงกลัวเราจะหนีอะไรเงี้ยก็ก็ไป
เออ ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเรามีหน้าที่แค่นั้นพอห้ามพอตกบ่ายเราก็ต้องกลับบ้านเขาก็ไปรอรับ
อืม
รอรับเลยคือไม่มีสิทธิ์คุยกับใครอะไรเงี้ยค่ะคุยกับใครไม่ได้อะไรเงี้ยเราไม่บอกแม่เราเลยนะ ไม่บอกเด็ดขาดเพราะว่ากลัวเขาจะแบบ
เป็นห่วง
เป็นห่วงแต่ตอนหลังมาน่ะคือบอกแล้ว
ไม่ไหวละ
ว่าไม่ไหวแล้วว่าโต้ซังอาละวาดแบบว่าคือเหมือนกับผีเข้าผีออกคือเหมือน
อืม
เราไม่รู้ว่าแม่เขาเข้าเขาหรือว่าสลีโกโตะ
พี่พี่ลีครับแล้วเขาเคยทำร้ายพี่ลีไหม
เคยตอนหลังมาเนี่ยครบรอบแต่งงานไงครบรอบแต่งงานที่ว่า
ครับ
พี่ไปขัดใจเขาคือว่าพี่ลีเดินเดินเดินแล้วเขาสะพายกระเป๋าใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ครับ
ครับ
เออ
แล้วข้างหลังมันมีเด็กเดินอ่ะมันชินจังอ่ะใส่หมวกใส่เป้อ่ะเดินเดินเดินจากไปขึ้นอ่ารถไฟ
ครับ
ไอ้ไอ้โต้ไปเลยจ้ารีบเลยเห็นเด็กทำอย่างเงี้ยแล้วฉัน ไอ้กระเป๋าว่าตีถูกหน้าเด็กแล้วเด็กล้มลงไปกิ้งอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
โอ้โหเธอคิดดูดิแล้วบอกว่าเจ็บเจ็บแล้วพี่ก็ไปจับเด็กไงไปจับเด็กขึ้นมาแล้วบอกว่าเธอต้องขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะ
เจ็บนะนั่นน่ะครับพี่ ครับ
เออ
พี่ลีว่าเธอต้องขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะผมไม่ขอโทษเด็กเจ็บเธอต้องขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ไม่เชื่อป่ะวันนั้นทำให้พี่ลีรู้เลยว่าโต้ซังเนี่ยมันต้องมีเหมือนวิญญาณที่เข้ามามันอีกร่างหนึ่งเพราะว่าทำไมปะขาเขาปกติอะเขาเดินขาลากอย่างนี้ไง
อา
เดินขาลากแต่วันนั้นน่ะที่โมโหโต้ซัง
พิการเหรอพี่ พิการเปล่าครับ?
เออมันเหมือนพิการข้างหนึ่งอะ
อาครับ
เออแต่วันนั้นที่โมโหอะขามาเดินตรงลุกขึ้นมาแล้วเดินได้เหมือนคนปกติ
อุ๊ย
ไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็หยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแล้วตบลงไอ้เนี่ยไอ้ที่ตีดที่เปิด อ่ารถไฟอ่ะ
ครับ
ครับ
ตบแรงมาจากไหนแก่จนแบบต้องเดินอย่างนี้แล้วนะ
ครับ
อืม
ตบ ปัง
ปั๊ม
หูสะเทือนมีคนมองเต็มเลยเดินมาแล้วกระชากพี่ตัวน้ำหนักจะร้อยกิโลอ่ะเธอคิดดูดิ
โอ้โฮ
โอ้โหลากพี่ลีลากได้อ่ะลากแบบมานี่มันก็ท่านแบบกูลากเนี่ยเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โฮ
แล้วคือรถไฟฟ้ามาพี่ก็ตกใจแล้วที่นี่ทำไงวะกูสั่นไปหมดเลยพี่ลีร้องไห้นะน้ำตาไหลพับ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 ตอนนั้นใจสั่นแล้วนะ
คนมองไหมพี่?
มองแต่ว่าเขาไม่ยุ่งกันไงญี่ปุ่นนะไม่มีใครยุ่งกับใครคือเขามารยาท
ครับ ครับ
เอาผ้านั้นขยี้หน้าพี่เลย
โอ้โน้องซันลองนึกภาพ
ขยี้อย่างนี้เลย
โอ้โฮ
ไม่ให้ร้องไงแล้วเราก็แบบ
โคตรโหด
อึ๊บอะไรเงี้ยเก็บไว้ข้างในใจอะไรเงี้ยก็แบบ
ครับ ขยี้แรงไหมพี่
แรง
ถูหน้าเลยเหรอครับ
ถูเลยแบบจุกเข้าไปแล้ววันนี้จะไม่มีการกินข้าวเย็นเด็ดขาด
อื้อฮือ
เฮ้ย
อืม
อ้าว
อะไรวะ
ทุกข์ใจมากเลยว่าโอ้ชีวิตพอเข้าไปถึงนะพี่ก็เลยทีนี้เขาก็เข้าไปนั่งไปทำอย่างนี้ในห้องในนั่นน่ะ
ครับ
ห้องที่มีของแม่มีแม่เขานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็นั่งขัดสมาธิพี่ยังจำภาพได้เลยนะแล้วพี่ลีน่ะคานเข่าไปเลย พี่ก็เลยไปกราบแล้วพี่ก็เลยบอกว่าโกเมนาไซนะวาทาชิโนวากามาม่าเดสบอกว่าขอโทษนะที่ฉันเห็นแก่ตัวที่ฉันทำไม่ดีลงไปฉันขอโทษนะอะไรต่ออะไร
กลายเป็นเราผิดเลย
ใช่ต้องพูดอย่างเงี้ยคุณก๊อตเอาตัวรอดไว้ก่อนไงพี่ก็กลัว
พี่โตตอนนี้เหมือนโชกุนเลยนะครับ โอ้โห
นั่นแหละแล้วพี่ก็แบบที่กลัวมากเลยพี่ก็เลยรีบพูดรีบแบบก้มหัวแบบกลัวไงเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาอะไรอะไรยังไงแล้วก็บอกว่าโกเมนาไซโกเมนาไซเขาก็บอก
อา
โอเคพอพูดโอเคพี่ก็เริ่มแบบใจถอดแล้วนะตอนนั้นคิดแล้วว่าฉันจะหนีออกจากที่นี่ให้ได้ฉันจะต้องไปให้ได้เอาละ
เอาล่ะ เริ่มภารกิจหนีออกจากที่ห้องแล้วจากจากที่อยู่กับเขาแล้วอืม
เริ่มเริ่มแต่ตอนนั้นนะก่อนที่จะเริ่มอ่ะสุดที่สุดคือ โต๊ะสั่งอ่ะไม่ให้แม้แต่พี่ลีอ่ะออกไปคอมมินิคือมินิมาร์ทอ่ะหน้าปากซอย
ครับ
peak มากอันนี้
ครับ
ยังไงพี่
พีคสุดพี่ลีผัด อุด้งอยู่จ้ะ
ครับ
ครับ
แล้วมันหมดโต๊ะสั่งก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยอ่ะพี่ลีก็คิดว่าใกล้ๆกันตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่ไม่ต้องบอกหรอก <laughs> คิดเองคิดเอง
อาๆคิดเอง เรียบร้อย
เรียบร้อยก็เดินออกไปจืดนิดเดียวพอกลับมาถึงอีโต้มันยืนอย่างเงี้ยถือจอบอันนึงอะ
โอ้
อืม
ถือ สั่นอยู่อย่างนี้เลยอะ
ครับ
อืม
ทำไงอะทำยังไงดีวะทำไงดีวะพอมันเจอนะพี่นะง้างอย่างเงี้ย
อ้อ
เฮ้ย
ฟันเลยปุ๊บจะเฉียดหัวไปชืดลงไปปั๊บ
โอ้โฮ
พี่นะเกือบฉี่ราดตรงนั้นเลยอะพี่เลยบอกหูยโต๊ะสั่งทำไมเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าเขาโมโห โมโหอะไรอะ
เออ
โมโหคนเอาอือหมามาปาบ้านเขาเราก็บอกไหนวะไม่เห็นมีสักก้อนเลย
เอ้า แล้วมาเกี่ยวอะไรกับ
ไหนอะ
เออ
เราวะ
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
เออ อืมทำเธอเมื่อไหร่เมื่อเดือนที่แล้ว
ฮะเดือนที่แล้ว
เออ
แล้วมาโกรธวันนี้ โอ้โหพี่โต้
มาโกรธวันนี้
ยอมใจเลย
พี่โต
ตอนนั้นคือแบบเอาแล้วเว้ยใจถอดแล้วไง
เออ
เออแม่งเริ่มเล่นจอบละ
พี่ลีแล้วแล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่าพี่หลบไม่ทันล่ะเกิดอะไรขึ้นพี่
แต่ก็ ตายเนี่ยคุณก๊อตไม่เหลือเลยอะแต่ว่าแปลกนะไม่มี
อุ๊ยแล้ว
หัวแบะเลยอ่ะ
ใครยุ่งกับบ้านเขาเลยนะ
ครับ
แสดงว่าเขา
แล้วบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นลึกลับพี่ว่ามันเป็นแปลกๆแล้วมันมีชั้นมันเหมือนเราตอนแรกเราไม่รู้จนกระทั่งวันหนึ่งอะ
ครับ
วันที่ที่พี่ลีนะไปให้เขาไปกิน ไปกินไปกินไวอาก้าเพราะ
กินอะไรพี่
อา
ว่าพี่อยากมีลูกไงพี่ก็อยากรู้ว่าทำไมอยู่ตั้งนานไม่เห็นมีอะไรกับฉันเลยวะพี่ลองให้กินไปแค่เสี้ยวเดียวอ่ะอุ้ยเราคิดใจอุ้ยกูจะมีลูกแล้วเว้ยแฟนตาแดงเอาเลย
อ๋อ ครับ เอาวะ วันนี้วันนี้ได้ลูกแล้วล่ะ
ที่ไหนได้ได้ลูกแล้วอ่ะที่ไหนได้
ครับ ทำไมพี่
มัน มันไปสวนเลย
หึ
ขุดดินขุดตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วก็ แล้วทีนี้หนักกว่านั้นคือให้พี่ลีไปแบก แค่ถังอะเหมือนนมวัว
สวยเราอีกก็ดิ
โอ้ย โอ
โอ้ย
้ยแล้วแบกข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยแล้วหนักมากอะพอเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ลีก็บอกว่าตัวซัง เนี่ยฉันน่ะเหนื่อยมากเลยนะของเนี่ยทำไมแบบเอออะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องแบบอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเราก็เลยถามเขาตรงๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเขาว่าตรงเนี้ยไม่มีลูกแล้วนะลูกมีไม่ได้เขาแบบอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแต่ง
ครับ แต่งฉันทำไม
แต่งมาทำอะไรวะ
อืมอืม
เออแต่งมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเลยถามเพื่อความแน่ใจอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สุดท้ายมันก็เหมือนว่าแต่งมาแบบว่าเป็นเหมือนแม่เขาน่ะ
อืม
ให้เรามาแทนคุณแม่อะ
เพราะว่าถ้าน้องซันถ้าเราฟังลองพิจารณาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือ มันเหมือนกับว่าเขาล็อกสเปคทรงแบบนี้เลยนะ
อ่าใช่ครับ
นะ
อืม
เหมือนล็อกสเปคมาไซส์แม่เลย
เหมือนกับเหมือนกับเมียเก่าด้วยใช่ไหมครับ
เหมือนกับเหมือนกับภรรยาเก่าเขาด้วยอ่ะคือแบบชุดเชิ้ตแล้วแล้วแฟนเขาหายไปแบบไร้ร่องรอยเลยนะ
ครับ ครับ
พี่ลีไปค้นเจอของอ่ะพี่ลีถามว่าของของใคร
ครับ
เขาบอกว่าของของพี่สาวเขาแต่พี่สาวเขาตอนตอนเนี้ยโตสักมันหกสิบห้าตอนนู้นใช่ไหมตอนที่แต่งอ่ะ
ครับ
พี่สาวเขาต้องมีอายุมากกว่าสิแต่ของอ่ะเป็นเหมือนอโนเนะเด็กเป็นแบบสาวๆแบบคือแบบอะไรประมาณนี้ไงแต่ใส่เหมือนกับของ
อ่า
ที่แบบของกะถุงซิปเออแล้ว
ถุงซิปอ่า
แม่งน่ากลัวนะ
เก็บไว้เยอะเลยแล้วข้างล่างอ่ะมันมีใต้ถุน
อุ้ย
ฮะ
ซึ่งพี่ก็กลัวมากนะพี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีใต้ถุนในวันนั้นแหละที่ว่าไปขุดดินอ่ะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าบ้านมันมี มันมีข้างล่างอีกแต่ว่า
อ
เราอ่ะไม่ได้
ืม
ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นไงไม่รู้ว่าในนั้นอ่ะมีอะไรเขาไม่ได้บอกเราทั้งหมดว่า เขามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวบ้านเขานะสูงขนาดนี้เลยนะสูงเลยนะ
ครับ
จะโดดลงไม่ได้นะต้องค่อยๆเอาขาลงไปทีละข้างอย่างเงี้ยว่าโต้มันลงได้ไงวะในเมื่อขาไม่ดีข้างหนึ่งอ่ะ
ครับ
จริงปะเราก็ยังเออไอ้นี่มันมีเหมือนพลังงานพิเศษหรือมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแน่ๆเลยแล้วว่ามันต้องเลี้ยงผีหรือว่ามีแม่เขาอ่ะคอยปกป้อง
ตัวเขาอยู่
ตัวเขาอยู่แล้วแม่เขาอยู่กับลูกเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า ไม่ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยน่าจะมีวิญญาณอยู่ในนั้นอะมากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่ง
อืมมากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่ง
เพราะว่าโอ้โหน้องซันรู้ไหมว่า <coughs> ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคดีพวกแปลก
ครับ
อืม
ๆฆ่าหันศพชำแหละหรืออะไรเงี้ยฝังมันไม่ได้ฝังไกลนะเพราะว่าฝังไกลเนี่ยมันจะต้องเอาศพออกไปมันจะต้องยุ่งยากเดี๋ยวมีคนเห็นเขาฝังที่บ้าน
ครับ ที่บ้านเลย
ใต้ถุนคดีคดีพวกนี้เยอะมาก
อืม พี่ยังบอกแฟนเขาหายไปโดยที่แบบว่า
ไร้ร่องรอย
ไม่มีร่องรอยแล้วก็ว่าเสื้อผ้าที่เตรียมให้พี่ลีใส่อ่ะคิดดูดิส่วนสูง
ครับ
น้ำหนักแบบส่วนสูงแขนเสื้อไม่ได้ยาวกว่าไปกว่ากันเลยนะถ้าเกิดว่าอ๋อแขนเสื้อยาวกว่าแสดงว่าคุณสูงกว่าฉันไม่พอดีเท่ากันหมดกางเกงอะไรต่ออะไรคือแบบเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอ่ะคือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เขาเลือกพี่ลีแต่งงานแล้วเขาเขาเขาเลือกไงปะ
ยังไงครับ
เขาดูเท้าเขาบอกเท้าต้องเล็กแบบโบราณอ่ะเท้าต้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออแปลกเลยว่าเหมือนเป็นคนแบบจิตหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นหลายอย่างมากเลยแล้วก็
ครับ
เวลาเราด่าเขาหรือเวลาเราว่าเขาหรือเวลาเราว่าเขานะหรืออะไรอย่างนี้นะจะมีเสียงแบบเหมือนคนพังของในบ้านอ่ะทุกครั้งเลยนะไม่โคมไฟหล่นก็อะไรหล่นอะไรเงี้ยคือเลยว่าแม่เขาว่าอยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วบางทีนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณไม่ต้องห่วงของหรอกเดี๋ยวฉันก็ไปแล้วเออคุณไม่ต้องแสดงอภินิหารแบบว่าอะไรเยอะแยะ
เออ ให้ฉันดูเออ
ให้ฉันดูอะไรอย่างเงี้ยหม้อเมื่อมันจะกระเด็นมาได้ยังไงในเมื่อไม่ได้แขวนนะเออแค่นี้ฉันก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
น่ากลัวมาก
แล้วไม่คิดหรอว่าฉันอะ มาอยู่ไกลบ้านอะไรเงี้ยไม่สงสารฉันมั่งหรออะไรเงี้ยเออแล้วก็ทีนี้ใช่ไหมวันนั้นพี่ลีอะทำกับข้าวคุณคุณก๊อตลองคิดดูนะ
ครับ ครับ
พี่ลีโทรศัพท์ไม่เป็นมันไม่ให้พี่ลีรู้แม้กระทั่งว่าโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเบอร์อะไร
เบอร์อะไร
เออแจ้งโรงพยาบาลรถดับเพลิงอะไรเงี้ยไม่ให้รู้เลย
ครับ
พี่ลีไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้ววันนั้นไม่รู้อารมณ์อะไรไปไปเอาสาเกมานั่งกิน
อืม
แล้วก็พี่ลีก็ทำกับข้าวก็นั่งกินกินกินเสร็จแล้วบอกว่าอย่ากินเข้าไปนะเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมาฉันเรียกรถพยาบาลไม่ทันเขาหาว่าฉันฆ่าเธอเอาสมบัติทำไงอ่ะ
อืม
อืม
เอออะไรเงี้ยกินเข้าไปหมดแก้วเลยลุกขึ้นมาหัวโขกล้มลงไปหัวโขกแล้วมันนิ่งไปเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ซวยเราแล้วคราวเนี้ย
เออนิ่งไปเลยทีนี้เราก็ทำไงดีวะเรียกเรียกนี่ก็ไม่เป็นสั่นไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะพี่ก็กลัวมากเลยทำไงวะ
ครับ
บอกกูทำไงวะอะไรเงี้ยเรียกดึงโต๊ะซังโต๊ะซังมันนิ่งแบบนิ่งแบบพับไปเลยอ่ะแล้วก็ทำไงวะสักพักนึง
ชีพจรยังอยู่ไหมพี่
<laughs> อยู่สักพักนึงลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ครับ
ปุ๊บเหมือนแบบไม่เป็นอะไรเอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมันมันมันไม่รอดแล้วคิดในใจอะไรเงี้ยลุกขึ้นมานั่งตึ๊บ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งกินใหม่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าว
พี่ลีก็เลยร้องไห้คุณก๊อตร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราวมันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่งนั่นอะใส่ปาก
อ่า
นั่นเดสกา เอ๊
เชี่ยแม่งมางงอีก
นั่นเดสกาเอ๊พี่ชักดิ้นชักงออยู่กับพื้นอะมันยังนั่นเดสกา
โอ้หลอนเหมือนกันนะ
นั่งเดสกาพี่ทุบ ทำไมสนใจคุณเลยทำไมไม่อะไรทุบกับพื้นปุกปักปุกปัก ถ้าเป็นคุณเอ่อจะรู้สึกยังไงว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนอย่างเงี้ย
อ่าก็ต้องเข้าไปปลอบไปถามมา
ต้องไปปอบเออต้องไปปอบถูกไหมคะคุณก๊อตแต่ปรากฏว่านี่นั่งกินคีบใส่ปากนั่นเดสกา นั่นเดสกาเอ๊
โอ้
นั่นเดสกา
มันจิกะ
นั่นเดสกาเออใส่ปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่โอ้โหร้องเองหยุดเองก็ได้วะนี่
เออ
นี่เลย ซื้อไม่ใต้พี่ก็เลยว่ามันอะซื้อไม่ใต้คือเป็นคนเลือดเย็นใจดำมากเลยนะฉันอยู่กับเธอไม่ได้แล้วพี่วางปฏิบัติการหนีเลยทีนี้
อืม เอาละภารกิจการหนีละ
เริ่มละทีนี้พี่ก็เลยเตรียมตัวเลยพี่เลยว่าโตซางพี่ก็หลอกก่อนว่าเออแม่พี่อะป่วยนะเพราะว่าเขาอะรักแม่พี่รักแม่มาก
เป็นยังไงฮะ แม่มากอืม
สิ่งที่เขาจะให้พี่ลีอะเงินเงินเนี่ยนะเขาจะมีการไม่ให้พี่จับ
กับ ครับ
แต่จะโอนเข้าบัญชี
แม่
แม่
ครับ
โดยไม่ให้พี่ดีมีเงินเลยติดตัวเลยแม้แต่นิดเดียวถามว่าให้ไหมพาไปช้อปปิ้งปะไป
ติดตัวเลย
แต่ว่าไปช้อปปิ้งไปแต่ว่าคุณต้องซื้อตามที่ผม
ให้ซื้อ
ให้ซื้อทุกอย่างคือควบคุม
หมดเลย
หมดเลยทุกอย่างจะต้องอยู่ใน
สายตาของฉัน
ในสายตาของเขาจะไม่มีการไปคุยข้างนอกเกตข้างนอกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เลยเพราะว่าป้องกันคนมาชวนพี่ลีว่าหนีหรืออะไรเงี้ยขนาดว่าเดินข้ามถนนไปอย่างนี้นะคนไทยเดินผ่านมาสองคนอ้าวคนไทยเหรอคะอาทักกันซวยเลยกูทีนี้เดือดร้อนเลยกลับบ้านทีนี้โดนเลย
อืม ครับ อืม เออ เหรอ
ห้ามนะทีหลังนะห้ามนะห้ามคุยห้ามทักห้ามพูดกับคนไทยคนไทยจะพาเธอไปขายนะตรงนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นพี่เลยไม่หรอกเธอเขาไม่ใช่คนแบบนั้นไม่อะไรงั้นอย่างนี้ผมสั่งว่าห้ามคุย
อืม
ก็เราก็เลยเออโอเคได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ต่อมาที่พี่ลีวางแผนละอะเริ่มวางแผนเริ่มคิดละ เริ่มบอกแม่ว่าแม่เริ่มคุยแล้วนะ
ฮะ
บอกเลยว่าแม่หนูมาเจอชีวิตแบบนี้นะ หนูไม่ไหวละผีก็หลอกจนแบบว่าผมจะร่วงหมดละเออ
<chuckles> หัวจะโกนแล้วอะ
หัวจะโกนละ
เออ
เห็นจนแบบว่าเดี๋ยวเดินบนเสื่อเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวไม้แขวนเสื้อหล่นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่หล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่า
อืม
แล้วอีโต้ก็มีพฤติกรรมแปลกๆเดี๋ยวก็ขาเดินตรงไม่เป็นอะไรเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็เป็นแล้วก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกับตัวเองเดี๋ยวก็ทะเลาะกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนคุยกับคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกันถูกจำกัดอิสรภาพ
อาครับ
ของตัวพี่เองด้วย แม่พี่ก็เลยบอกว่าโอเคเขารับรู้แล้วถ้าอย่างนั้นก็ก็เอาตามนี้นะ
ครับ
ก็ บอกว่าเขาไม่สบาย แล้วก็ให้กลับ พี่ลีก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นพี่ลีก็ไปบอกเขาว่าโต้ซัง ฉันน่ะจะกลับบ้านนะ
ครับ
แม่ฉันไม่สบาย มันก็เริ่มบอกว่าให้แม่คุณมารักษาที่ญี่ปุ่นคิดในใจหามึงนี่
อะไรวะ
ดักกูอีกแล้ว
เออหนักเลยอะ
เพราะว่าญี่ปุ่นมีหมอดีๆเยอะแยะเลย
เออ
โตซังซื้อแต่ตั๋วขาไปนะ ขากลับอ่ะเดี๋ยวพี่ชายฉันจ่ายเงินให้
อา
ฉันจับกลับเองเงินไม่เอาเลยว่าอย่างนี้น่ะขอแค่ติดกระเป๋าแค่ส่วนที่ว่าซื้อขนมกิน
อืมนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเองอะไรเงี้ยเออพี่ลีพูดอย่างนี้เขาก็เลยแบบยอมเพราะว่าไม่ได้เสียเงินเยอะไง
อา
อ่าก็เลยให้พอตอนนั้นแหละพอพอตอนนั้นแหละที่ว่าพี่ลีอ่ะได้ตั๋วละ
ครับ
พี่ก็เริ่มเก็บกระเป๋าทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยทีนิดทีละหน่อยเหมือนมันก็ไม่ได้คิดเอะใจว่าเราจะไปจากจากเขาจริงๆเออไม่ได้คิดว่าจะไปหรือว่าจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมาก็คือวันที่พี่ลีจะไปอ่ะ
จากเขาอา ครับ ครับ
มันรับมีดเลย
โอ้
รับมีดหั่นซูชิอ่ะมีดยาวอย่างนี้เลยรับวันทั้งวันเลยรับมีดอย่างเดียวเลยรับไปรับมาแม่พี่ลีบอกอย่าหลับนะยังไงให้อดทนไว้นะอย่านอนนะลูกแม่พี่หูตื่นเต้นเหมือนลุ้นในหนังเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ครับ
แบบโทรไม่ให้นอนนะอย่าหลับ
ใครจะไปหลับลงนะพี่
อย่าหลับอย่าหลับ
นั่นน่ะสิครับ
เราก็แบบง่วงมากเลยแม่จะทำไงนอนไม่ได้นะเดี๋ยวลุกขึ้นไปรับมีดอีกละเดี๋ยวลุกเราก็เลยคิดว่าใจ มันเดินขาตรงๆแม่มันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ในใจเราคิดแล้วว่า
อืมๆ
เราจะไปแล้วโอกาซังเราว่าอย่างนี้นะเราจะไม่เอาของของคุณเลย
ครับ
ให้เราแบบได้ไปเถอะให้เราได้ออกจากที่นี่เถอะเราไม่เอาของของคุณแน่นอนเราบอกบอกบอกในใจเรานะ
อืม บอกในใจ
คุณไม่ดีใจเหรอว่าฉัน
ฉันไปแล้วเนี่ย
ฉันไปแล้วอ่ะเออฉันฉันไปจากบ้านคุณแล้วคุณต้องดีใจสิ
อืม
คุณต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยไอ้โต้มันก็มานอน แล้วมันช่วงพี่ลีตั้งนาฬิกาไว้มันยังไม่ถึงเวลากับการที่รถมารับหรอกแต่พี่อ่ะบอกให้อีโต้เอาพี่ไปส่งที่ป้ายรถเลย
ครับ อืม
รู้สึกแบบ
ไม่ปลอดภัยแล้ว
ไม่ปลอดภัยเออเสร็จแล้วรถรถไอลีมูซีนอ่ะมันก็มารถบัสมา
ครับ
เชื่อเปล่าว่า มันเหมือนเขารู้ว่าคุณก๊อตว่าพี่ลีจะไปแล้วไม่กลับมาอีกอ่ะ
ครับ
เขาแบบปกติไม่เคยหอมพี่ลีเลยนะไม่เคยอันนั้นนี่เลยอ่ะ
ครับ
เขาเดินจากเราไปแล้วพี่กำลังจะขึ้นรถหูหัวใจเราสลายเหมือนกันเราแต่งงานมานึกออกป่ะเราเสียใจอ่ะเราเสียใจมากมากเลยนะแล้วเราไม่อยากทิ้งเขาอ่ะ
อา ครับ
ก่อนที่จะทิ้งไปอ่ะก่อนที่พี่ลีจะไปจากเขาอ่ะ
ครับ
เรายังคิดในใจนะว่า โตสั่งเอ้ยใครจะซื้อข้าวซื้ออะไรเองกินวะคิดเออหน้าหนาวอ่ะขาเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อืมจะอยู่ยังไงเนาะ
พี่ก็ไปปั่นจักรยานนะไปซื้อของมามาตุนให้เขาใหญ่เลยนะเต็มเลยอ่ะเราก็บอกว่าโตสั่งของอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่อ่ะของอยู่ตรงนี้กินได้นะอะไรเงี้ยฉันขอเบิกตังค์หน่อยนะไปซื้อของมาให้เธอเพราะว่าฉันกลับอ่ะแม่ฉันไม่สบายไม่รู้ว่าจะกลับมาวันไหนมันก็เลยยอมไม่ยังไม่รู้ไง
อืม ครับ
ปรากฏว่าวันที่ขึ้นรถแล้วอ่ะมันวิ่งกลับมาวิ่งได้ไงอ่ะ
อืม
วิ่งเออวิ่งกลับมาเหมือนแบบนี้นะ แล้วพี่กำลังขึ้นรถ มันบอกชัตโต มาหอมเราทีนึงอ่ะเราแบบว่าเอ้ย คือ
อยู่มาตั้งนาน
อยู่ตั้งนานไม่เคยหอมเลยมา
ครับ
หอมเรามาทีนึงแล้วเราแบบเหมือนจูบลา
อ๋อ
เหมือนจูบลาเราแบบใจนะไปที่ละตุ่มเลยอะว่า เฮ้ยมึงมึงรู้มึงรู้หรือเปล่ามึงรู้มึงรู้หรอ
ว่าแล้วเราจะไปแล้ว
ว่าเราจะไปแล้วหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อา
พี่ก็ร้องไห้นั่งร้องไห้มาตลอดทางเลยนะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี
อืม
จะทิ้งเขาได้เหรอหรือว่าจะยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะปรากฏว่า
ครับ
พอไปถึงสนามบินนะเหมือนคนแบบหมดแรงแบบว่าไอ้นี่เลยเชื่อไหมว่าพี่ลีอ่ะไปนอนข้างไอ้นี่เลยนะ นอนเหมือนคน
อดนอนอา
โฮมเลสเลยอ่ะคือขอให้ได้นอนแบบให้ได้พักพิงอ่ะ
ครับ
จนกว่าจะถึงเวลาบินอ่ะคือเงินก็ไม่มีนะคือมางั้นอ่ะ
ครับ
แล้ว ตอนที่ ขึ้นเครื่องแล้วมันเครื่องบินมาถึงเมืองไทยอ่ะกรมศุลเขาจะตรวจใช่ไหมว่าของทำไมเยอะจัง
ครับ
เราก็เลยว่าพี่คะในนั้นน่ะไม่มีอะไรหรอกมันเป็นของของเก่าของหนูเองที่หนูหนีมาจากญี่ปุ่นหนูหนีตายมาเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็พูดแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยว่าน้องมีคนที่เป็นเหมือนน้องอะเยอะเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะน้องคนเดียวเพราะว่าประเทศเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะแต่งไปแล้วจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยเยอะไม่ใช่น้องคนเดียวที่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเราบอกว่าดีแล้วที่น้องรอดชีวิตกลับมาได้กลับมาบ้านเราได้หนูน้ำตานั้นไหลเต็มหน้าเลยสะอื้นเลยนะตรงนั้นคือแบบว่า
กลับมาได้
คือแบบดีใจอยากจะก้มลงแล้วอยากกราบแผ่นดินเลยอะตอนที่แบบถึงเครื่องบินถึงแบบคือร้องไห้โฮเลยแบบว่าพอยิ่งพี่ก็พูดอย่างนี้เรายิ่งแบบว่าโคตร โชคดีเลยที่ว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ